ค่ะพอขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเฮา ให้บังข้าวหลามเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็มาย่างมาเผาไฟ ก็ฟืนถ่านเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังสิสุกละ พวกหนึ่งกำลังอันนี้30 นาทีนี่ก็ได้กินแล้วค่ะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง สูตรผู้สาวทบ สูตรแถวอุบลเฮ็ดนะคะ บังข้าวหลามบักพร้าวเผาบรรทาวลีนี่ล่ะ สูตรนี่ล่ะค่ะ เห็นแม่เพิ่นพาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดขายกับปานนั้นสมัยอดีตค่ะ นะคะ เบิ่งแหน่ ฝนสิตกอีกแล้วค่ะ ฟ้าวย่าไอ้ฟ้าวเผาตัวฝนสิตกมาอีก ก็ กำลังสิสุกนะคะเดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง ต่อไปเนาะค่ะ สิปอกสิกินให้เบิ่งพร้อม เพราะ นี่ค่ะกำลังสุกนี่แหละค่ะ ผู้ผลิตผู้ทำผู้เผา <laughs> พ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่นี่ นะคะ นี่แหละหน้าตาแล้วเราเป็นลูกเขยอุบลแล้วก็เลยไปเฮ็ดบักข้าวหลามเป็นปกติสารคามเพิ่นบ่พากันเฮ็ดเด้ค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวสิปอกไอ้ นี้ขั้นตอนต่อไปน่ะค่ะก็สิปอกให้เบิ่งเด้อค่ะ ปอกกินให้เบิ่งพร้อม พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ